Tesla Model X รถยนต์แห่งอนาคต รถยนต์พลังงานไฟฟ้าล้วนคันแรกของโลก ดีไซน์สวยเหมือนดั่งรถสปอร์ต รูปทรงหรูหราทันสมัย Tesla Model X เป็นรถ SUV 3 มีระยะฐานล้อยาวขึ้น และหลังคาสูงกว่า Model S พละกำลัง 3 มอเตอร์ 1,020 แรงม้า ระยะทาง 547 กิโลเมตร มาตรฐาน EPA Top Speed 262 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง 0-60 ไมล์ต่อชั่วโมง อยู่ที่ 2.5 วินาที ภายในของรถแบ่งเป็น 3 ตอน เบาะโดยสาร 7 ที่นั่ง 2 3 และ 2 เป็นดีไซน์แบบฝรั่งนั่งได้แบบไม่อึดอัด และวางสัมภาระได้อีกส่วนหนึ่ง หลังคากระจกย้อมด้วยสีแบบใหม่ กระจกทุกบานกรองรังสี UV และแรงอุลตราไวโอเลต รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธพร้อมกันหลายอุปกรณ์ จอกลางขนาด 17 นิ้ว จอแสดงผลการขับขี่ 12.3 นิ้ว จอแถว 2 8 นิ้ว ระบบประมวลผล 10 เทราฟลอป รองรับอุปกรณ์เชื่อมต่อไร้สาย ความละเอียด 2,200 คูณ 1,300 รองรับระบบสัมผัสแบบตามนิ้วได้ใจสั่ง พวงมาลัยของ Tesla Model X เป็นพวงมาลัยแบบสี่เหลี่ยมดีไซน์ผีเสื้อ ลำโพงพรีเมียม 22 ตำแหน่ง พร้อมระบบตัดเสียงรบกวน ระบบแผนที่มุมมองจากดาวเทียม พร้อมบอกความหนาแน่นของการจราจรแบบเรียลไทม์ ระบบคาราโอเกะ ระบบฟังเพลงแบบสตรีมมิ่ง เบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ต สมาชิกพรีเมียม Netflix Hulu YouTube Twitch และอีกมากมาย เบาะนั่งปรับอุ่นทั้ง 4 เบาะนั่ง เบาะหน้าระบายอากาศ ระบบแอร์ปรับแยก 3 โซน ระบบกรองอากาศ HEPA ระบบจดจำโปรไฟล์เบาะผู้ขับขี่ ไฟ Ambient Light สร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร ที่พักแขนเบาะหลัง พร้อมที่วางแก้วและที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ไร้สาย ที่เก็บของท้ายรถ เปิดปิดไฟอัตโนมัติ กระจกปรับมืดสว่างอัตโนมัติ และกระจกมองข้างปรับอุ่นได้ ที่ชาร์จไร้สายและ USB-C Fast Charge สำหรับทุกเบาะนั่ง ประตูนั้นมีระบบเปิดปิดแบบอัตโนมัติ ที่ช่วยให้ใช้งานสะดวกง่ายต่อการเปิดปิดประตู เบาะนั่งทุกเบาะสามารถปรับอัตโนมัติได้หมด ฟังก์ชันการใช้งานของจอตรงกลางของรถ สามารถควบคุมการเปิดปิดประตูได้ทุกจุด และการควบคุมเบาะก็สามารถทำได้ สามารถปรับระดับช่วงล่างของรถได้ แล้วสามารถปรับการขับรถได้ 2 โหมด คือ Chill และ Standard การเบรกทุกครั้งของรถเทสลาจะเก็บเป็นพลังงานจน แล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานให้กับแบตเตอรี่ของรถ รถคันนี้มีระบบออโต้ไพลอตที่ถือว่าปลอดภัยที่สุดในโลกณตอนนี้ รอบตัวรถจะมีกล้องและเซ็นเซอร์ จะสามารถแสดงภาพจำลองรอบข้างตัวรถแบบเรียลไทม์ ฝากระโปรงหน้าเป็นที่เก็บของได้ ด้านหลังของรถก็สามารถเก็บของได้เพิ่มอีก การชาร์จ 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ประมาณ 500 กิโลเมตร รถคันนี้มีชุดชาร์จแบบพกพา สามารถพกพาไปไหนก็ได้ การขับรถนั้น คนขับและผู้โดยสารจะไม่ได้ยินเสียงตัวรถเลย ทำให้รู้สึกสบาย เงียบและผ่อนคลาย ด้วยความที่กระจกหน้ารถที่กว้างมาก ทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นนั้นแทบรอบตัวรถ ภายในตัวรถสามารถปรับจำนวนเบาะนั่งได้ และมีที่วางของถึง 4 จุดภายในตัวรถ ระบบซอฟต์แวร์ของรถจะอัปเดตตลอดเสมอ และการปรับแต่งตัวรถก็สามารถทำได้ทั้งหมดจากหน้าจอ Tesla Model X มี 2 รุ่นด้วยกัน คือรุ่น Long Range Plus เน้นประหยัดพลังงาน และรุ่น Performance ที่เน้นเรื่องความเร็ว ทำ0ถึง100 ใน 2.8 วินาที รถรุ่น Tesla Model X เป็นรถที่ออกแบบมาเป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 100% และประหยัดพลังงาน บวกกับรูปทรงของรถที่ดูล้ำสมัยและเทคโนโลยีมากมายในตัวรถ ทำให้รถรุ่นนี้ตอบโจทย์คนชอบรถและรักความทันสมัยเป็นอย่างดี ณ ตอนนี้รถ Tesla Model X ยังไม่มีศูนย์จำหน่ายในไทย แต่ก็มีร้านนำเข้ามาให้จับจองกันได้ตามศูนย์รถนำเข้าชั้นนำ อีลอน มัสก์เคยกล่าวไว้ว่า หากซื้อรถยนต์ยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่เทสลาในหลังจากนี้อีก 3 ปี รถยนต์ของเราจะล้าหลังกว่ามาก ต่อให้ซื้อรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเหมือนกันก็ยังเทียบไม่ได้กับรถยนต์รุ่นเทสลาในทั้งเรื่องของคุณภาพ เรื่องของแบตเตอรี่ที่คงทนกว่า ค่าใช้จ่ายของรถ Tesla Model X นั้นไม่ได้แพงอย่างที่ใครหลายคนคิด และการเปลี่ยนแปลงอะไหล่ของตัวรถก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายเท่ากับรถที่ใช้น้ำมัน น้ำมันเบรกทุก 2 ปี 1,000 บาท น้ำยาหม้อน้ำทุก 3-4 ปี 1,000 บาท แบต 12 โวลต์ ทุก 3-4 ปี 10,000 บาท ใบปัดน้ำฝนทุก 2 ปี 3,000 บาท กรองแอร์ทุก 20,000 กิโลเมตร 2,500 บาท ผ้าเบรกหน้าทุก 40,000 ถึง 50,000 กิโลเมตร 8,000 บาท ผ้าเบรกหลังทุก 40,000 ถึง 50,000 กิโลเมตร 6,000 บาท ชาร์จ 1 ครั้งตกอยู่ที่ 400 บาท รวมแล้วตกปีละ 9,500 บาท ในอนาคตเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าจะมีบทบาทสำคัญในการใช้ชีวิตของคนเราอย่างมาก ทั้งเรื่องความสะดวกหรือแม้กระทั่งการรักษาสิ่งแวดล้อม